บรรยากาศ ตลาดศีขรภูมิช่วงเย็นเพื่อน บรรยากาศ ในเมืองศีขรภูมิคึกคักมาก ช่วงนี้ใกล้ช่วงวันงานงิ้วเนาะก็เลยคนเยอะนิดนึง ร้านค้าร้านขาย เป็นอาคารไม้ ส่วนใหญ่ในตลาด ศีขรภูมิก็จะเป็นอาคารไม้หลักสองชั้นสามชั้น อาคารไม้โบราณเพื่อนยังมีเยอะมากเลย ตึก ที่สร้างขึ้นใหม่ก็ยังมีเยอะเหมือนกันเนาะ เป็นตึกที่เป็นปูนก็มีเยอะเป็นซีเมนต์เนาะที่สร้างขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมาใหม่ก็เยอะ อาคารเก่าร้านค้า พ่อค้าแม่ค้า ก็ยังมีเยอะอยู่เพื่อนเป็นเป็นที่เป็นไม้เนาะ มีทั้งเก่ามีทั้งใหม่เยอะมากเลย อันนี้เราถ่ายแบบรวมๆเริ่มเพื่อนมีทั้งตึก ไม้มีทั้ง ร้านที่เป็นปูนเนาะก็มีเนาะ เราไม่ได้เจาะจงที่จะถ่ายเฉพาะอาคารไม้เนาะก็เลย รีบนิดนึงวันนี้ ดูบรรยากาศแบบ รวมทั้ง ร้านค้า สินค้าต่างๆแล้วก็ผักผลไม้อาหารพื้นบ้านรวมกันทั้งหมดทุกอย่างเนาะวันนี้ ไอ้ตัวกลางตัวเมืองตลาดศีขรภูมิเลยตรงนี้ เป็นสี่แยกเนาะตรงนี้ กลางตลาด รถสองแถวคันนี้ก็เป็นสองแถวสุรินทร์เมืองที่ศีขรภูมิเพื่อนจะวิ่ง จากตลาดสุรินทร์มายังตลาด อำเภอศีขรภูมิ สิ้นสุดที่ปลายสายที่โรงพยาบาลศีขรภูมิเนาะ ก็จะวิ่งกลับมาผ่านทางตลาดเหมือนเดิม ของศีขรภูมิแล้วก็ ผ่านไปยังถนนหมายเลขสอง สองสองหกเนาะ ไปยัง ตัวเมืองสุรินทร์คืนเนาะจะผ่าน โรงพยาบาลสุรินทร์ผ่านบิ๊กซีสุรินทร์ผ่านโรบินสันผ่าน บขสแล้วก็ไปตลาดสุรินทร์เนาะ คิวรถอยู่ตลาดสุรินทร์ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตลาด อำเภอศีขรภูมิช่วงวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเนาะ ก็นำเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศ ตอนช่วงเย็นเนาะเพื่อน ประมาณสี่โมงเย็นเนาะ เกือบสี่โมงเย็นแล้วเพื่อนนี่ บรรยากาศค่อนข้างคึกคักวันนี้ ในเมืองศีขรภูมิก็เตรียมจัดงานงิ้วด้วย เริ่มวันที่สิบสองเนาะ เพื่อนก็มาเที่ยวได้ที่อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์เนาะ เพื่อนสามารถนั่งรถสองแถวมาจากเมืองสุรินทร์ก็นั่งมาได้นั่งรถไฟรถตู้ก็ได้เนาะบขสก็ได้ บรรยากาศ เมืองเล็กๆ แต่น่าอยู่เนาะ บรรยากาศดั้งเดิมตลาดดั้งเดิมเพื่อนยังมีอยู่ให้เห็น วิถีชีวิตคนในเมืองศีขรภูมิเพื่อนอยากมาสัมผัสบรรยากาศก็แวะมาท่องเที่ยวได้ อยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองสุรินทร์เรา ตลาดอยู่ใกล้ๆกับทางรถไฟเพื่อน ข้ามทางรถไฟมาทาง ทิศใต้ก็จะเป็นตลาดแล้วเพื่อนเดินแป๊บเดียวก็ถึงตลาดเลย สะดวกสบายมาก พ่อค้าแม่ค้าขายปลานี่ ขายกล้วยโอ้กล้วยเยอะมากเลยตรงนี้มีมะพร้าวมีกล้วย
อุ้ย
ตอก็มีโอ้เอามาจากไหนเนาะเยอะจัง กล้วยหอมทองเพื่อนนี่ ส้ม ผลไม้หลายชนิดเลย น่ากินจังเลยเนาะกล้วยสวยงามมากเลยสีสันลูกยาวๆใหญ่ๆ แม่ค้าก็เรียกซื้อของ วันนี้เรียบนิดนึง <laughs>
อุ้ยกล้วย
แม่ค้าพ่อค้าเดี๋ยวก็ขายได้แล้วพรุ่งนี้ก็ถึงงานงิ้วแล้ววันที่สิบสอง
กล้วยเยอะมาก
รู้จะขายตอนดึกด้วยหรือเปล่าร้านขายกล้วยตรงนี้
ถ่ายสวัสดีครับ
ไม่ได้ถาม เดี๋ยววันหลังก่อนจะถามดูโอ้ร้านขายมะพร้าว บรรยากาศอยู่ไม่ไกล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 จากสถานีรถไฟเพื่อน
ถ่ายยากนิดหนึ่งรถเยอะ
เส้นทางหลังสถานีรถไฟเพื่อน เส้นทางเส้นนี้ก็ไปทางทิศตะวันออกกับตะวันตกเนาะ
มะพร้าว
ข้ามไปทางทิศเหนือก็ข้ามทางรถไฟไป ต้น ต้น คลิปก่อนนะ อุ้ยตายละ อุ้ยกล้วย กล้วยเยอะมากเลย ขอถ่ายคลิปนิดนึงครับ
เอาส้มไหมคะโลห้าสิบบาทสวยๆเลยค่ะสายน้ำผึ้ง
ส้มเอง เดี๋ยวถ่ายนิดนึง มันถ่ายยากนิดหนึ่งรถเยอะ
น่ายาย
มะพร้าว